สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Midweek Spotlight พบกับผมณัฐวัชระเมธีวรนันท์จากทีมกลยุทธ์การลงทุนบลจ.อีสท์สปริงประเทศไทย ก็มาอัปเดตนะครับข่าวช่วงกลางสัปดาห์ก็เช่นเคยนะครับ สัปดาห์นี้ยังเป็นสัปดาห์ที่มี 2 ประเด็นไฮไลท์หลักๆครับ อันหนึ่งก็คือการประกาศงบนะฮะของผลประกอบการประจำไตรมาสที่2นะครับ หลักๆจะเป็นฝั่งของสหรัฐครับที่ ก็จะเป็นพวก Big Tech เยอะหน่อยสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จริงๆก็ประกาศไปแล้วหลายๆตัวนะฮะก็มีทิศทางที่ค่อนข้างจะสดใสนะครับในแง่ของกลุ่ม Tech ขณะที่พวกกลุ่มที่มันเป็นกลุ่ม Finance กลุ่มแบงค์นะครับก็ไม่ได้แย่นะถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวลงแต่ว่าก็ได้รายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวกับตลาดทุนนะครับเข้ามาช่วยนะก็เป็น sector ใหญ่เหมือนกันก็พอที่จะผ่านมันไปได้นะฮะตอนแรกนักลงทุนก็กังวลว่าเอ๊ะมันจะไปดีแค่ tech หรือเปล่านะครับแล้วตัวอื่นมันจะไม่ดีปรากฏว่าตอนนี้ตัวอื่นมันพอไปได้ครับในฝั่งหุ้นสหรัฐที่ทางบลจ. Eastspring เราก็ยังแนะนำอยู่กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าครับซึ่งก็ใกล้จะถึง deadline วันที่1สิงหา ขึ้นเข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็มีหลายๆประเทศเนี่ยได้ดีลไปนะครับอย่างเช้าวันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของญี่ปุ่นและก็ฟิลิปปินส์นะครับที่ได้ดีลการค้ากับสหรัฐแล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดครับว่าพันธมิตรนะฮะอย่างญี่ปุ่นพวกนี้นะครับหรือว่าคนที่จ่อคิวอยู่อย่างตัวอินเดียแล้วก็ยุโรปเนี่ยนะครับเราก็คิดว่าพันธมิตรพวกนี้ดีลไม่ได้แย่หรอกทรัมป์อาจจะกดดันหน่อยขู่เยอะแต่ก็ขู่ไปงั้นแหละฮะสุดท้ายแล้วที่มันช้าเนี่ยเพราะว่ามันเป็นพันธมิตรกันไงก็อาจจะต้องมีดีลที่มันไม่แย่มากนะแล้วอาจจะมีลงรายละเอียดว่าถ้าในเมื่อถ้าภาพรวมอยากให้ดีลมันไม่แย่เนี่ย นะก็ต้องมีรายละเอียดที่มันแลกกันอาจจะไม่ได้เหมือนสมมตินะถ้าเกิดเป็นประเทศที่เขาไม่ได้สนใจสมมติไทยเราอย่างนี้เขาอาจจะแค่เอาไป 25% มีอะไร offer มาก็เท่านั้นแหละนะฮะเขาก็ไม่ต้องมาลง detail นะแต่ถ้าเป็นประเทศที่เป็นพันธมิตรก็อาจจะต้อง detail กันหน่อยเช่นเฮ้ยสินค้าตัวไหนที่มันเฮ้ยมันญี่ปุ่นบอกเฮ้ยตัวนี้สำคัญนะช่วย waive ให้หน่อย นะก็เดี๋ยวมาคุยกันในรายละเอียดนะเดี๋ยวถ้าเกิด waive ให้แล้วเอาอันนี้ไปซื้อสินค้านี้ไปได้ไหมนะก็จะเป็นการดีลที่มันเจรจาการค้ากันนะครับก็จะเป็นดีลที่คงจะติดตามกันเรื่อยๆนะครับใครที่มันปลดล็อกนะถ้าจำกันได้คือ Eastspring เราแนะนำอย่างนี้ครับว่าเราอาจจะเลือกเป็น2ขยักครับขยักแรกคือเราดูภายในประเทศเผื่อไว้ก่อนว่าภายในประเทศเนี่ยมันดีหรือไม่ดี นะฮะถ้าในประเทศมันไม่ดีนะครับเช่นเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีการเมืองไม่ค่อยจะนิ่งหรือมีปัญหาหรือหุ้นแพงอะไรพวกนี้นะครับก็ตัดทิ้งไปก่อนเลย นะฮะถ้าในประเทศดีค่อยมาดูขยักที่2ครับถ้าขยักที่2ก็คือเจรจาการค้ากับสหรัฐเนี่ยนะครับมันดีได้ดีไหมสหรัฐมีแนวโน้มที่ดีหรือเปล่าแล้วไอ้ดีลการค้าสหรัฐเนี่ยมันรีบหรือไม่รีบมันจำเป็นไหมนะครับเพราะนั้นแล้วถ้า ในประเทศดีแล้วดีลการค้ากับสหรัฐได้อันนี้มันก็จบครับมันก็เข้าลงทุนได้อย่างประเทศหนึ่งที่2ประเทศนะที่เราเข้า list ไว้แล้วรอดีลกับสหรัฐได้ก็จะมีตัวของเวียดนามอินโดซึ่งก็ได้ดีลไปแล้วนะก็เป็นอีก2ประเทศที่เราแนะนำว่าหยอดเข้าไปในพอร์ตได้นะครับในเดือนกรกฎาคมครับ เอามาดูตัว performance นะครับตลาดหุ้นในช่วง 2 วันที่ผ่านมาครับก็โดยภาพรวมก็สหรัฐก็ค่อนข้างจะไซด์เวย์นะครับแล้วก็มีบวกขึ้นมาได้หน่อยนะครับตลาดก็ยินดีกับการเจรจาการค้าที่มันมีความคืบหน้านะครับแต่ว่าตลาดก็มีความผันผวนหลายที่ก็1คือรองบนะครับก็2ก็คือคนเนี่ยไปกังวลกับช่วงหลังๆครับที่ทางทรัมป์เนี่ยแก น่าจะใช้คำว่าสัปดาห์หลังนี้แล้วกันนะครับที่ทรัมป์แกเริ่มจะพูดโจมตีพาเวลนะครับผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยมากขึ้นนะตลาดกังวลกันว่าเอ๊ะถ้าทรัมป์มาไปยุ่งกับเสถียรภาพนะไปยุ่งกับความเป็นอิสระของธนาคารกลางเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีกับเศรษฐกิจหรือว่าไม่ดีกับในแง่ของเสถียรภาพนะของการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจมากนะตลาดก็กังวลกันก็เลยไม่ค่อยเทรดนะครับแต่อย่างไรก็ดีก็พอการค้าการเจรจาการค้ามันดี งบก็ดีนะไม่ได้แย่นะฮะก็ทำให้ตลาดหุ้นไม่ได้ติดลบเนาะก็อาจจะออกไซด์เวย์หน่อยนะครับของยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะกังวลหน่อยครับเพราะว่าดีลการเจรจาการค้ามันยังไม่ค่อยคืบหน้าเนาะเหมือนชาวบ้านเขาก็เลยเป็นภาพที่ตลาดหุ้นค่อนข้างจะกังวลกันแล้วก็มันมีข่าวมาเหมือนกันว่าทางยุโรปเขาก็คุยกันครับว่าถ้าดีลกับสหรัฐไม่ได้จะตอบโต้อย่างไรนะครับเพราะท่าทีมันค่อนข้างจะก้าวร้าวก็เลยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยค่อนข้างจะกังวลนะแต่ก็ในมุมมองที่เราก็เชื่อว่า มันไม่น่ามีอะไรครับน่าจะเป็นพันธมิตรหลักครับ ก็อาจจะเจรจาในรายละเอียดเนาะมันต้องคุยกันหลายประเทศหน่อยนะฮะทั้งทรัมป์แล้วก็ตัวของยุโรปด้วยนะครับก็อาจจะเป็น overhang นิดหนึ่งนะครับส่วนในฝั่งของเอเชียก็ค่อนข้างจะบวกครับสบายๆหลังจากที่หลายๆประเทศก็ได้ดีลกันต่อเนื่องเลยไล่ตั้งแต่เวียดนามอินโดนะครับไปจนถึงเมื่อเช้าวันนี้ก็เป็นของญี่ปุ่นแล้วก็ตัวของฟิลิปปินส์ขณะที่มาเลก็มีข่าวหลุดออกมาเหมือนกันครับว่ากำลังเจรจาอยู่นะขณะของไทยเรานี่อยู่นอกโฟกัสเนาะก็ไม่ค่อยมีข่าวครับว่ามีดีลการค้าที่ ว่าจะไปดีลไปทางไหนนะครับ อ่ะก็โดยรวมๆก็บวกมาได้เว้นไทยเราแน่นอนครับที่ดีลการค้ายังไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับไทยเราเนี่ยก็อาจจะมีเมื่อวานซืนครับที่พอจะบวกขึ้นมาได้หลังจากมีข่าวว่าโอเคเดี๋ยวผู้ว่าคนใหม่มาแล้วอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นผู้ว่าที่นะครับอิงกับรัฐบาลมากขึ้นอะไรแบบนั้นนะฮะก็ทำให้เรื่องของการลดดอกเบี้ยผ่อนคลายนโยบายการเงินอะไรพวกนี้ก็เป็นปัจจัยบวกที่หนุนหุ้นแต่ก็อย่างที่ว่าเลยครับว่ามันแค่ส่วนหนึ่งครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเศรษฐกิจครับการดีลการค้ากับสหรัฐมันก็เป็นภาพที่นักลงทุนจับตาดูอยู่เช่นกันนะครับ อ่ะก็ตัวเลขเศรษฐกิจไม่ค่อยมีอะไรครับมีตัวของจีนครับที่ประกาศตัวของ LPR นะฮะออกมาก็คงไว้ที่เดิมครับก็ไม่ได้มีอะไรตื่นเต้นสักเท่าไหร่เนาะ ดูข่าวนะครับประจำช่วง midweek กันนะครับอันแรกก็ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็เมื่อกี้ที่เกริ่นไปครับว่าจริงๆอ่ะนะฮะเขาได้ดีลการค้ากับสหรัฐและซึ่งก็ไม่ได้แย่มากนะครับผมซึ่งก็ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าคือตัว ถ้าพูดถึงนะครับดีลการค้าที่ออกมากับญี่ปุ่นเนี่ยนะครับจริงๆอ่ะมันไม่ค่อยจะมีรายละเอียดสักเท่าไหร่นะคือสิ่งที่ทรัมป์แกประกาศเนี่ยแกประกาศแค่ว่าได้ดีลการค้าญี่ปุ่นแล้วแล้วแกก็พูดหลักๆแค่2เรื่องครับหนึ่งก็คือ อัตราภาษีนำเข้าสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ที่15ถือว่าไม่เยอะมากอาจจะเก็บญี่ปุ่น15แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยสัญญาว่าจะซื้อของสหรัฐนะครับจะซื้อสินค้าเกษตรแล้วก็ซื้อยานยนต์จากสหรัฐด้วยนะครับประเด็นก็คือมันก็ไม่ได้ระบุในรายละเอียดครับว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะให้ภาษีสหรัฐซี่เท่าไหร่นะฮะจะซื้อของมูลค่าเท่าไหร่แล้วจะมีดีลมีการลงทุนอะไรยังไงบ้างแล้วก็มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งครับที่ญี่ปุ่นเนี่ย น่ากังวลมากๆก็คือตัว ภาษียานยนต์เนาะที่ทรัมป์เก็บไว้แล้วมันอยู่คนละอันกันฮะที่ทรัมป์แกดีลได้เนี่ยมันจะเป็นตัว reciprocal หรือว่าเป็นตัว ภาษีศุลกากรตอบโต้นะมันจะมีภาษีราย sector อย่างเช่นแบบยาเซมิคอนดักเตอร์ยานยนต์อะไรพวกนี้ที่ทรัมป์ประกาศเก็บเนี่ยมันแยกใบกันนั้นจริงๆสิ่งที่ญี่ปุ่นเขาอยากได้คือเขาอยากจะให้ confirm ว่าไอ้ตัวไอ้อีกดีลนึงอ่ะไอ้ที่ไปเก็บภาษียานยนต์เนี่ย เซ็นรวมได้ไหมว่าไอ้อันนู้นก็เว้นด้วยอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งตอนนี้ในรายละเอียดมันยังไม่มีซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เป็น next step ครับแบบวัน2วันหรือว่าสัปดาห์หรือว่าดีไม่ดีก็หลัง1สิงหาคมเนี่ยอาจจะได้มาคุยกันเรื่องนี้อีกทีนะครับก็เป็นอะไรที่ยังเป็น overhang อยู่นะเพราะว่าประเด็นคือมันคืออุตสาหกรรมใหญ่ของญี่ปุ่นเนาะเรื่องของยานยนต์แล้วก็ส่งออกไปสหรัฐก็เยอะนะครับเพราะนั้นญี่ปุ่นก็บอกว่าโอเคไอ้ศุลกากรตอบโต้เนี่ยมันก็ดีแหละแต่ว่าไอ้ที่สำคัญกว่าเนี่ยมันรออยู่นะครับเพราะนั้นก็เป็น overhang อันหนึ่งที่จะว่าเป็น sentiment เชิงบวกกับตลาดหุ้นญี่ปุ่นมันก็ใช่แหละฮะที่ดีลกันค้ากับสหรัฐได้แต่ว่ามันก็ยังมีสิ่งที่รออยู่นะครับ นอกจากนั้นครับสิ่งที่รออยู่ก็จะเป็นเรื่องของการเมืองในประเทศด้วยครับเพราะว่าเมื่อวันจันทร์ครับก่อนที่จะมีการดีลการค้ากับสหรัฐได้เนี่ยนะครับก็ญี่ปุ่นก็มีการเลือกตั้งในส่วนของสภาบนนะอาจจะเรียกว่าสวก็ได้นะครับก็มีการเลือกตั้งประมาณ ครึ่งหนึ่งนะฮะก็สวเขาไม่ได้เขาเลือกตั้งเป็นทีละชุดไปเนาะนะก็เลือกตั้งประมาณครึ่งหนึ่งครับปรากฏว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะครับไม่สามารถนะฮะครองเสียงข้างมากในสภาได้ นะครับก็ทำให้ตอนนี้สภาบนนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้เสียงกึ่งหนึ่งก็แปลว่าจะโหวตอะไรเนี่ยก็ต้องไปคุยกับก็ต้องไปหาพรรคแนวร่วมถูกไหมก็ทำให้อำนาจในการปกครองเนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่มันไม่ใช่ว่าเซ็นอะไรแล้วผ่านเซ็นอะไรแล้วผ่านนะครับอันนี้แค่สวนะครับสสเนี่ยมันเสียเสียงไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้กลายเป็นว่ารัฐบาลญี่ปุ่นก็ค่อนข้างจะเป็นสูญญากาศแหละคือมันไม่สามารถจะพรรคร่วมไม่สามารถจะคุยกันเองปั๊บแล้วโหวตผ่านได้เลยนะฮะมันจะต้องไปหาพันธมิตรจากพรรคฝ่ายค้านนะฮะหรือว่าต้องดีลในแบบที่ฝ่ายค้านเห็นด้วยหรือต้องไปหยิบมือ นะฮะอีกสักส่วนหนึ่งนะจากหนึ่งในทีมที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยเข้ามาจอดนะครับมันก็ยากแหละนะครับก็ทำให้ตัวของรัฐบาลญี่ปุ่นช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะเอียงไปทางสุญญากาศนะแต่อย่างไรก็ตาม นายกญี่ปุ่นบอกไม่ออก นะฮะคล้ายๆบ้านเราเลยนะฮะไม่ออกนะฮะถ้าไม่ไล่ก็ไม่ออกนะครับก็คือมันก็แล้วแต่คนจะมองนะถ้าคนจะมองในแง่ดีก็คืออ่ะอย่างน้อยรัฐบาล มีนายกไม่สูญญากาศ 100% แต่ก็โหวตอะไรไม่ค่อยจะผ่านแหละก็บริหารสิ่งเดิมที่มีคุยกับทรัมป์ก็เป็นคนเดิมไม่ต้องรอแต่งตั้งคนใหม่นะก็คุยกับทรัมป์ไปก่อนก็อาจจะมองในแง่ดีก็ได้แต่ถ้ามองในแง่ร้ายก็คือหลังจากนี้มันจะไม่มีบิลอะไรใหม่ๆที่มันจะผ่านสภาได้ง่ายมากนักนะก็แค่ manage ของเก่าให้มันดีนะครับผมก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะซึ่งมันจะเป็น overhang หนึ่งอันหนึ่งครับที่ทำให้เราเนี่ยมองแล้วก็ค่อนข้างจะกังวลในการลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นแต่เชื่อว่าระยะสั้นหุ้นญี่ปุ่นจะขึ้นแหละนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หุ้นก็เป็นหุ้นส่งออกเนาะพอดีลกับสหรัฐได้มันก็ดีนะครับก็ ช่วงนี้ค่าเงินกลับมาอ่อนแล้วด้วยนะฮะก็ยิ่งดีกับในส่วนส่งออกก็หุ้นก็อาจจะขึ้นครับแต่มันก็ระยะสั้นครับถ้าจะเข้าไปเก็งกำไรก็ค่อนข้างจะเราก็แนะนำว่าเรามาระวังนิดหนึ่งนะเพราะภาพระยะกลางระยะยาวเรายังไม่ค่อยแนะนำญี่ปุ่นสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะก็มาดูในฝั่งของพี่จีนบ้างนะครับผมก็มีข่าวมาครับว่าตัวเลขการส่งออกตัวพวกที่มันเป็น rare earth นะฮะเป็นแร่หายาก เกาะของจีนเนี่ยเด้งกลับขึ้นมาหลังจากที่ ในเดือนประมาณเดือนพฤษภาคมเนาะกับเดือนมิถุนายนที่เขาดีลการค้ากับสหรัฐได้แล้วก็ปรากฏว่าก็มีคนฟ้องครับว่าไอ้จีนไม่เห็นจะ จีนแค่พูดปากเปล่าว่าเอ้ย rare earth ส่งออกนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่มี action นะครับก็ตัวเลขเดือนมิถุนายนครับก็ยืนยันมาแล้วว่า ตัวมาจีนทำตามสัญญานะยังไม่ได้บิดพริ้วก็คือส่งออกพวก rare earth ให้กับทั่วโลกแล้วก็ให้กับสหรัฐด้วยนะครับเพียงแต่ volume มันอาจจะยังไม่ได้มันอาจจะยังแค่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของช่วงปกตินะครับแต่ก็ยอมรับได้เพราะว่าก็หลังจากที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้ส่งเลย จำกัดการส่งออกเพิ่งกลับมาเดือนแรกที่ส่งออกก็ครึ่งหนึ่งโอเคไม่ว่ากันแต่เดือนหน้าถ้าไม่ส่งเต็ม steam เนี่ยอาจจะค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมซึ่งก็เป็นแนวโน้มที่ดีครับเพราะว่าทางคุณสกอตต์เบสเซนต์นะครับที่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังแล้วก็หัวเรือใหญ่ในการเจรจาการค้าเนี่ยเขาก็พูดว่าเดี๋ยวกับจีนเนี่ยเดี๋ยวจะนัดกันครั้งต่อไปเนี่ยนะครับที่สต็อกโฮล์มนะครับในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะมาเจรจาการค้าซึ่งรอบหน้าที่จะเจรจาเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือมันจะมีตัว deadline ครับที่ deadline จีนครับกับสหรัฐเนี่ยที่แกทำสัญญาไอเซ็นกรอบข้อตกลงการค้าเบื้องต้นเนี่ยแล้วสงบศึกกันไปลดภาษีเหลือ30กับ10เนี่ยนะครับมันจะไปหมดกลางเดือนสิงหาเพราะนั้นแล้วเขาก็เลยบอกว่างั้นสัปดาห์หน้าคุยกันก่อนเลยว่าจะเลื่อนไปก่อนไหมไอ deadline กลางเดือนสิงหาเนี่ยนะหรือว่าจะยังไง ถ้าเลื่อนไปก่อนมันก็ง่ายก็จะได้โอเคงั้นเลื่อนๆไปแล้วก็เจรจากันยาวๆไป ก็ดีครับก็ดีไม่ได้ไม่ต้องมาบีบ ว่าเดี๋ยวต้องรีบกันเจรจานะครับหรือจะยังไงนะฮะก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้ารู้กันแล้วก็เรื่องที่2คือคุณเบสเซนต์บอกว่ารอบนี้ เขาจะไม่ได้คุยกับจีนแค่เรื่องของการค้าแล้วเขาจะไปคุยเรื่องอื่นๆด้วยเช่น เนี่ยที่จีนไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียทั้งที่โดนคว่ำบาตรอยู่เนี่ยเขาสหรัฐก็อยากจะคุยด้วยว่าเฮ้ยจะทำยังไงอ่ะเราไม่อยากให้ซื้ออ่ะเพราะว่าจะคว่ำบาตรรัสเซีย นะฮะเอาไงดีจะคุยกันเรื่องไหนหรือว่ารวมไปถึงแกบอกว่าเรื่องอื่นด้วยนะที่มันอาจจะไม่ใช่แค่ประเด็นเรื่องของการค้านะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวต้องมาดูกันครับว่าจะมีความคืบหน้าใดๆเรื่องอื่นๆมันไหมที่จะมีความร่วมมือระหว่างกันนะครับก็คงต้องไปดูกันอีกทีครับเขาจะคุยกันเรื่องอะไรแล้วมี result อย่างไรก็จะเป็นสัปดาห์หน้าครับก็ในมุมมอง Eastspring เราก็ยังมองว่าถ้าจะ safe safe ก็สหรัฐได้แหละนะครับยังไงก็ได้เปรียบกับจีนเนี่ยอาจจะต้องตามดูครับว่ามันได้ดีลที่ดีจริงไหมและของจีนเนี่ยไม่ต้องไปดูด้วยว่าตัวเลขเศรษฐกิจในประเทศมันโอเคหรือเปล่าเพราะนั้นในฝั่งของจีนเราอาจจะยังไม่ได้แนะนำมากนะครับช่วงนี้เราก็มองเป็นกลางๆสำหรับตัวของจีนนะแต่ว่าถ้าจะเริ่มลงทุนเนี่ยเราแนะนำว่าเก็บเอเชียก่อนก็ได้นะเพราะว่าถ้าลงทุนในเอเชียเนี่ยมันก็จะได้กระจายไปประเทศอื่น นะที่ไม่ใช่จีนด้วยคือจีนเนี่ยก็มีน้ำหนัก ใช่ไหมเผื่อถ้าดีลการค้าดีตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่ดูเหมือนจะฟื้นมานานแล้วแต่ไม่ฟื้นสักทีเนี่ยถ้าเกิดมันดีขึ้นมาก็จะได้ไม่พลาดแต่ก็จะได้กระจายการลงทุนไปในกลุ่มประเทศอื่นๆด้วยครับที่น่าจะได้ดีลการค้าในฝั่งของเอเชียน่าจะได้ดีลการค้าที่ดีกว่าในฝั่งของจีนก็ Eastspring Asia ครับก็ได้หรือถ้าไม่อยากมีจีนเยอะก็เป็น Eastspring A-Love นะครับ Asian Low ก็จะเป็นหุ้นเอเชียที่ความผันผวนต่ำแล้วก็มีจีนน้อยหน่อยนะฮะก็ลงทุนได้ทั้งคู่ครับก็จะเป็นตัวที่เราแนะนำให้เริ่มเก็บนะครับในเดือนกรกฎาคมซึ่งทรัมป์เนี่ยเจรจาการค้ากับในหลายๆประเทศนั่นเองนะครับ ก็อาจจะสุดท้ายวันนี้นะครับผมก็ไทยเรานะฮะก็ได้แต่งตั้งเป็นคุณวิทัยนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติคนใหม่นะครับซึ่งก็ในวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็ประมาณเอาไว้แล้วนะครับก็แกก็เป็นนะฮะ ผู้ว่านะครับตัวของธนาคารออมสินนะครับผมแล้วก็ไม่ได้มีอะไรครับไม่ได้ผิดแปลกจากที่รัฐบาลหรือว่านักวิเคราะห์คาดการเอาไว้นะครับซึ่งก็มันก็ค่อนข้างชัดเจนครับว่าคนใหม่นะคุณวิทัยก็อาจจะมีความ อาจจะไม่ได้แข็งกร้าวนะฮะกับรัฐบาลเหมือนคนที่แล้วนะครับผมซึ่งผู้ว่าคนก่อนก็อาจจะเขาก็อยากจะแบบเฮ้ยเขามองเศรษฐกิจเป็นหลักนะมองเงินเฟ้อมองความเหมาะสมว่าควรจะดำเนินนโยบายการเงินอย่างไรไม่ค่อยคุยรัฐบาลนะรัฐบาลบอกเฮ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะช่วยลดดอกเบี้ยหน่อยได้ไหมผ่อนคลายหน่อยเขาบอกเฮ้ยไม่ได้เขาใช้ตามวิชาการตามหลักเศรษฐศาสตร์นะครับแต่ว่าคนใหม่เนี่ยก็จะเป็น ประสานนะครับประสานใช้คำนี้แล้วกันว่าอาจจะคุยกับรัฐบาลเยอะขึ้นว่าดำเนินเพื่อให้ดำเนินนโยบายการเงินการคลังมันไปในทิศทางเดียวกันก็จะเป็นแบบนั้นแล้วเราก็อาจจะคาดหวังในแง่ของการผ่อนคลายนโยบายการเงินการลดดอกเบี้ยได้มากขึ้นนะครับก็อาจจะเป็น ประโยชน์นะฮะกับเศรษฐกิจบ้านเราที่ไม่ค่อยจะดีนะมันอาจจะไม่เหมือนสหรัฐเนาะสหรัฐเนี่ยนะฮะถ้า ผู้ว่าแบงก์ชาติคุณพาเวลเนี่ยเอ้ยโดนทรัมป์กดดันแล้วลดดอกเบี้ยโดนทรัมป์กดดันโดนไล่ออกโอ้โหตลาดหุ้นตกเลยเพราะว่าบ้านเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับความเป็นอิสระนะของแบงก์ชาตินะความแบบ เป็นเสถียรภาพนะฮะแต่บ้านเขาพัฒนาแล้วเนาะบ้านเราอาจจะยังนีดที่แบบผ่อนคลายเยอะหน่อยนะผ่อนคลายเยอะหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นแบบนั้นไปก็คนละเรื่องนะของบ้านเขาเนี่ยนะฮะถ้ามีข่าวว่าทรัมป์จะกดดันพาเวลปั๊บหุ้นตกเลยบ้านเราพอมีข่าวว่าผู้ว่าคนใหม่ เอียงไปทางรัฐบาลมากขึ้นปรับหุ้นขึ้นนะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นภาพแบบไหนนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้มันเป็น sentiment เนาะมันอยู่ที่ว่าตลาด บ้านเขาบ้านเราชอบแบบไหนสุดท้ายแล้วมันต้องมาอยู่ที่ว่านโยบายการเงินจริงๆอ่ะมันสอดคล้องนะครับกับเศรษฐกิจไหมอย่างเช่นคุณพาเวลเนี่ยต่อให้เขาบอกว่าเขาลดดอกเบี้ยช้า แต่เขาลดดอกเบี้ยช้าเพราะว่าเศรษฐกิจมันดีเศรษฐกิจมันดีเงินเฟ้อมันเยอะไงนะก็ลดดอกเบี้ยช้าหน่อยให้เงินเฟ้อมันลงนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปดูหุ้นสหรัฐเสียขึ้นกระจายเลย นะขณะที่ของบ้านเราเนี่ยนะครับเศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีมันก็อาจจะเหมาะสมกับการที่ผ่อนคลายเป็นพิเศษพิเศษนะในช่วงนี้มากกว่าด้วยซ้ำนะครับก็อาจจะคือถ้าถามที่เป็นเราก็มองว่าโอเคเราได้ประโยชน์ในแง่ของ sentiment fundamental อาจจะโอเคในแง่ที่นโยบายการเงินมันจะผ่อนคลายหน่อยแต่ก็ต้องไปดูว่ารัฐบาล จะมีเสถียรภาพไหมนายกจะเป็นใครจะเปลี่ยนไหมหรือยังไงแล้วจะสามารถผ่านงบประมาณตัวใหม่ๆออกมาได้หรือเปล่านะครับวันของไทยเราก็อาจจะยังช่วงนี้เราอาจจะยังแนะนำว่า ถ้าจะซื้อก็ซื้อเป็นพวกประหยัดภาษี นะเพราะว่าอย่างน้อยๆสมมติ คือหุ้นไทยเนี่ยมันมีข้อดีอย่างเดียวเลยคือหุ้นถูก ราคาถูกมากถูกจริงๆนะถูกแบบถูกเกินไปนะครับแต่ว่าโอเค1 fundamental ไม่ค่อยดี2 sentiment ไม่ค่อยดีครับเพราะว่ารัฐบาลไม่ค่อยมีเสถียรภาพนะแล้วก็ดีลการค้าสหรัฐยังไม่ได้ เพราะนั้นแล้วพอด้วยความที่มันดีรอบเดียวเนี่ยเรื่องเดียวเนี่ยถ้าอยากจะหาปัจจัยเสริมมาช่วยในการซื้อก็ไปซื้อพวกที่มันเป็นประหยัดภาษีครับก็ไทย ESC อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้แย่เพราะอย่างน้อยเรามีช่วยได้เรื่องของการประหยัดภาษีเข้ามาช่วย on top นะครับแล้วก็ซื้อราคานี้มันโอเคเนาะมันโอเคกับการที่เราไปซื้อประหยัดภาษีตอนแบบ 1,500 1,600 1,700 อะไรพวกนั้นเนี่ยนะตอนนั้นถ้าไปถามวิสปริงเราตอนนั้นเราก็บอกว่า ไม่คุ้มนะคือประหยัดภาษีก็ไม่คุ้มเพราะว่าหุ้นมันแพงแต่ตอนนี้หุ้นมันถูกแล้วต่อให้สถานการณ์มันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนนั้นแต่ด้วยความที่หุ้นมันถูกเนาะนะแล้วก็บวกประหยัดภาษีเข้าไปเรามองว่าก็คุ้มนะ ฮะแต่ไม่ต้องซื้อเยอะนะก็ซื้อไปติดถอดไว้ส่วนหนึ่งได้ประหยัดภาษีแล้วก็อย่าไปคิดมากอย่าไปไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะได้กำไรแบบหุ้นสหรัฐ 20-30% อย่างน้อยได้ลดภาษีนะครับแล้วก็ถ้า มอง upside นะฮะได้ 10% ก็ดีแล้วแต่ถ้า flat สมมุตินะ5ปีข้างหน้า flat อย่างน้อยได้ลดหย่อนภาษีก็จะเป็นไอเดียที่เราแนะนำให้ในช่วงนี้สำหรับตัวของตลาดหุ้นไทยนะครับอ่ะก็น่าจะครบถ้วนสำหรับรายการ Midweek Spotlight นะครับและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ